น้องกันณภัทรเขาก็เลยนอย
คนไปว่าเขายิงคนไปว่าเขาจองหองคนไปว่าเขาอู้สารพัดจะว่าขี้เหวี่ยงบ้างแหละ
อืม ใช่แล้วก็
อืม
ใช่
ก็ต้องวาวุ่นเลยสิคะดิฉันอยากกรี๊ดแต่ต้องห้ามไปก่อนพี่แจ๊คอีกแล้ว
เออ
จะมามา ผมรอแบบนี้มาว่าไหมครับ
นี่
พิธีกรท่านใหม่
อุ๊ย
ท่านใหม่
เราสรรหา
นี่
อุ๊ย
สรรหาพิธีกรไปทั่ววงการเลยนะเอาเธอคุยกันไปก่อนฉันจะ
ไหน
อ่ะ
โทรหาพิธีกรอีกคนที่ไม่ยอมมาทำงาน
อุ๊ย
ไม่ยอมเลยเหรอ
ไม่ยอมเลยเดี๋ยวจะคุยถามมันเลยรวยแล้วลืมตัวเหรอมึงรวยแล้วใช่ไหม
ไม่แต่แต่ แต่
ข่าวปั่นกันไม่จริงเลยข่าวไปทำยี่สิบล้าน
เมื่อไหร่จะมาเอ่อ รายการเราชื่ออะไรนะ
ทัวร์มาลง
เอา พี่พศ
อันนี้คือเลียวของจริงนะฮะอันนี้คือเลียวของ
พี่พ ศ
ไปแล้วไปทำงานต่อเธอกูจะทำงานแล้วบ๊ายบาย
เป็นคนโทรหาเขาด้วยนะได้ข่าว
โอเค ทัวร์จะไปลงใครก็สงสารเขานิดนึงนะฮะ ล่าสุดน้องกันณภัทรก่อนหน้านี้คือเขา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 เหมือนอารมณ์ว่ายิงเวลาออก YouTube
ไม่คนไปว่าเขายิง
อืมเขาก็เลยนอย
คนไปว่าเขายิงคนไปว่าเขาจองหองคนไปว่าเขาอู้สารพัดจะว่าขี้เหวี่ยงบ้างแหละ
อืม ใช่แล้วก็
อืม
ใช่
เออถึงขั้นแบบกลัวนักข่าวไปเลยตอนหลังๆ
เขาน่าจะเป็นคนที่แบบไม่ได้คุยเก่งขนาดนั้นอาจจะเป็นคนที่คุยได้เฉพาะกับคนที่รู้จักหรือสนิทสนม
อืม ที่รู้ที่สนิท
เอ่
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเขายิง
อ กันหล่อนะ
โอ้สำหรับไฟไฟว่าเขาหล่อนะ
กันหล่อกันหล่อ
หล่อ
คมเข้มแบบไทยอ่ะ
กันหล่อ
ใช่แต่พักหลังๆดูเขาไอ้นั่นไปหน่อย
ยังไงคะ
ทำไมครับ
กินเยอะไปหน่อย
ทำไมอะตุ้ยนุ้ยเหรอ
แต่ตอนตอนนั้นที่เขาได้รางวัลใหม่ๆอู้หล่อมากกันน้องกันถ้ากันบอกว่ากันไม่หล่อนี้ไม่ต้องหาผู้ชายในประเทศไทยที่หล่อเลยนะ
หล่อ
เราไม่สามารถทำให้ทุกคน
ทุกคนถูกใจเรา
ถูก
รู้สึกถูกใจได
ได้
อันนี้ถูกต้อง
้
อันนี้
แต่
อืม
ถูกต้อง
อะไรที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วคนอื่นไม่เดือดร้อนถ้าเกิดใครมีค่วามเห็นที่ต่างไปก็ต้องปล่อย
ใช
ใช่
ก็แล้วแต่เขา
ใช่เพราะ
ก็ต้องวาวุ่นเลยสิคะดิฉันอยากกรี๊ดแต่ต้องห้ามไปก่อนพี่แจ๊คอีกแล้วพี่แจ็คสันหวังเขามา
มีผัวแล้วเธอ
แม่ ต้องใช้คำว่าประเทศไทยนี่เหมือนเป็นบ้านเกิดเลยนะ
อืม
จะมามา ผมรอแบบนี้มาว่าไหมครับ
นี่เขามาบ่อยนะ แล้วเขามีความกันเองให้กับคนไทยสูงมาก
อืม
คือเราเองเรายังรู้สึกว่าพี่แจ็คนอกจากเขาหล่อแล้วอ่ะเขามีความสามารถเยอะ
อ่า
อืม
แล้วพอการที่เขามีความสามารถเยอะแล้วเขาบริหารเสน่ห์ตัวเองเป็นมากๆโดยที่เขาไม่
อือฮึ
อืม
ได้มันไม่ได้ดูฝืนนะพี่โพส
อ่ะสรุปสรุปฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นติ่งติ่ง
อ๋อหนู
ไม่แล้วที่ที่เขา
หนูติ่งใหญ่มาก
ติ่งอะไรนะ
ที่เขาที่เขาธรรมชาติอีกอย่างที่ผม
อืม
อยากอยากจะบอกนะ เขาแทบจะไม่พรางตัวเลยนะ
เออใช่
อืม
เขาจะไปของเขาแบบนั้นอ่ะเขาจะไปของเขาแบบชิลสบายๆอันนั้นคือคือเสน่ห์ของเขาเลยนะผมว่า
ไง